ในวันนี้ผมมาสอนหาของ EVO ต่างๆ จะเป็นยังไง ไปดู โอเคผมก็หลักๆนะครับสำหรับของในการใช้ EVO นะครับก็จะใช้เป็นเจ้าตัวพวกนี้นะครับเป็น Ghost 3นะครับแล้วก็ Ghost 1 Rainbow นั่นเองนะครับผมซึ่งหลักๆนะครับจะใช้ Ghost 3ในการ EVO นะครับหาได้ไหนนะครับสามารถหาได้จาก challenge นั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่านี่นะครับเจ้า challenge นี้ มีเทพทุกอันเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Ghost 1 Rainbow แล้ว Ghost 3 Rainbow นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้ Ghost 3นะครับให้กดไปที่ Expert นะครับผมประมาณนี้ครับผมโอเคครับแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็น Ghost 4นะครับผมก็ Ghost 4นะครับเราจะใช้ Ghost Egg นะครับในการ transform นะครับผมซึ่งจะใช้ 10 อันต่อ1 Ghost 1นะครับผมซึ่งเราจะต้องเลือกนะครับผมเป็น Ghost นั้นๆนะครับผมแต่ละตัวก็จะใช้แตกต่างกันไปนั่นเองนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับผมจะเป็นของ EVO ของแต่ละตัวนะครับผมซึ่งจะสามารถหาได้ตามตัวละครนั้นๆเลยนะครับผมมันจะยืนอยู่ตาม map นะครับอย่างเช่นเจ้าตัวฟรีเลนตรงนี้นะครับผมให้เราคุยนะครับแล้วก็กดตามปุ่มแดงเลยนะครับผมนี่ปุ่มแดงปุ่มแดงปุ่มแดงแล้วก็จะสามารถหาได้นะครับผมเช่น Mage Staff อันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมไว้เจอกัน